เราเป็นคนของพระเจ้าครับเราจึงมีชัยชนะเหนือความกลัว และที่สำคัญที่สุดคือเราต้องพึ่งพาพระเจ้า แล้วเราจะพึ่งพาอย่างไรครับ ด้วยการแสวงหาพระเจ้าครับ ในพระธรรมมัทธิวบทที่6ข้อ33กล่าวว่าจงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อนแล้วพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงเหล่านี้นะครับให้กับเรานะครับพระเจ้าทรงได้ท้าทาย เราให้แสวงหาสิ่ง ดีจากพระเจ้าก่อน คำว่าแสวงหาในที่นี้หมายถึงการเที่ยวหาการค้นหาหรือการเสาะหานั่นเองเพราะนั้นคริสเตียนเราจึงไม่ได้มีความกังวลว่าจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาเรารู้เพียงว่าถ้ามีปัญหาพระองค์มีแผนงานที่ดีเพราะแผนงานของพระองค์เป็นแผนงานเพื่อสวัสดิภาพไม่ใช่เพื่อทุกขภาพ นะครับ คนอธรรมก็จะพินาศไป ส่วนเราเป็นผู้ชอบธรรมพระเจ้าจะยกชู และให้เราได้รับพระพรอย่างมากมายโดยการทรงนำของพระเจ้าพี่น้องครับ เรามีชัยชนะในพระเจ้า เราจึงต้องอย่าให้ความกลัวเข้ามาพี่น้องทั้งหลายการวางใจพระเจ้าคือวางใจทั้งหมดใน ของเราไม่กลัวต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่กล้าเผชิญต่อความจริงที่เกิดขึ้น นั่นคือสิ่งที่พระเจ้าต้องการให้เราเดินกับพระเจ้า และเดินด้วยความ อัศจรรย์ของพระองค์นะครับ ในพระองค์นะครับพระเจ้านั้นยิ่งใหญ่นะครับ เมื่อเรา เดินกับพระเจ้าในสุภาษิตบทที่3ข้อ5ถึงเขียนไว้ว่าจงวางใจในพระเจ้าด้วยสิ้นสุดใจของเจ้า และอย่าพึ่งพาความรอบรู้ของตนเอง พี่น้องที่รักพระองค์ได้บอกว่าให้เราวางใจด้วยสิ้นสุดใจไม่ว่าจะเกิดขึ้น
ตอนนี้กอง
เรารอคอยพระเจ้าครับ
ตอนนี้
แล้วเรามอบทุกสิ่งให้กับพระเจ้าและมั่นคงอยู่พระเจ้าวางใจในพระเจ้าแล้วพระองค์จะทำให้สำเร็จ และทุกสิ่งเรา ไม่สามารถพึ่งตัวเองได้เพราะเรามีกำลังเพียง1ส่วนแต่พระเจ้ามี99ส่วน
ตั้งค่าไว้ เป็น PC 12
สิ่งที่ดีที่สุดนั่นคือการเดินกับพระเจ้าด้วยความเชื่อ
1 2 3 4 5
และมอบทุกสิ่งไว้กับพระเจ้า
กดทีนึงปึ้ง
ปัญหาต่างๆมากมายเข้ามานะครับสิ่งที่เราทำได้คืออธิษฐานครับ